อันดาวพระเสาร์จัดอยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์ที่มักจะบันดาลด้านลบให้แก่ทุกดวงชะตา แต่ถ้าหากดาวพระเสาร์จะบันดาลด้านบวก มันจำเป็นที่จะต้องผ่านด้านลบออกไปก่อน หรือเกิดผลลบจนแทบจะถอดใจ แล้วจึงจะกลายเป็นบวก ซึ่งบางครั้งก็จะเรียกได้ว่า เกิดทุกขลาภหรือลาภทุกข์จากอิทธิพลของดาวพระเสาร์นั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งเราจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงผลกระทบจากการที่ดาวพระเสาร์ได้โคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกตินะคะ ซึ่งหลายๆคนก็มีการส่งคำถามเข้ามากันเยอะแยะมากมายค่ะ ว่าเหตุใดในช่วงนี้จึงรู้สึกว่าการงานไม่คืบหน้า การค้าขายไม่คล่องตัว บางคนต้องตกงานหรือมีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกจากงานแบบกระทันหัน อิทธิพลเหล่านี้เกี่ยวข้องกับดาวพระเสาร์โดยตรงค่ะ เนื่องจากดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของดวงเมืองดวงโลก ดวงเมืองของประเทศไทยเรานั้นจะมีความคล้ายคลึงกับดวงของโลก ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ เกี่ยวกับด้านการงาน แล้วก็การรับมือที่จะทำให้แต่ละลัคนาราศีปรับตัวให้เข้ากับจังหวะที่ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรวิปริตหรือถอยหลัง เรียกได้ว่าเป็นการนำอดีตมาเพื่อสร้างอนาคตให้แก่แต่ละลัคนาราศี คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ดาวพระเสาร์ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์หรือเป็นเทพเจ้าแห่งความระทม เมื่อโคจรไปสถิตอยู่ที่ราศีใดภพเรือนใด ก็จะส่งทุกข์ส่งโทษต่อภพนั้นเรือนนั้น และยิ่งในระยะนี้ดาวพระเสาร์มีการโคจรวิปริตคือเป็นการเดินถอยหลังหรือโคจรพักองศา ก็จะยิ่งเพิ่มความทุกข์ใจหนักใจให้แก่แต่ละลัคนาราศีได้มากขึ้น ระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรวิปริตคือตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 กรกฎาคม มาจนถึงวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2567 ค่ะ ดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ที่เรือนปัตตนิของดวงชะตา และอยู่ในตำแหน่งที่โคจรวิปริต โคจรถอยหลัง โคจรพักองศา ดังนั้นในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับผลกระทบจากดาวพระเสาร์มากยิ่งขึ้น สมัยจึงอยากจะนำคำแนะนำเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เตรียมรับมือจากอิทธิพลด้านลบของดาวพระเสาร์ในครั้งนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดวงชะตาโดยภาพรวมของคุณนั้น เมื่อดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริ ได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิ ก็ถือว่ามาอยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิด การที่มีดาวพระเสาร์เล็งลัคนา ซึ่งดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่ ในทางโหราศาสตร์ก็จะถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงแตก เป็นพินทุบาท ชีวิตเหมือนถูกแบ่งออกเป็นสองซีก มีความห่วงหน้าพะวงหลัง ทำให้เกิดความทุกข์ ราวกับว่ามีภูเขาก้อนใหญ่มาทับอก กินไม่ได้ นอนไม่หลับ บริวารทั้งหลายในชีวิตมีปัญหา และมีเกณฑ์เป็นไปได้ ที่จะจากไกลหรือห่างไกลจากคนรัก ในจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้รับผลกระทบจากดาวพระเสาร์ในครั้งนี้ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่ตัวคุณนั้นจะป่วยไข้ไม่สบาย มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่บ่อยครั้ง บางทีนะคะ คุณไม่ได้ว่าเป็นโรคหนักๆหรือมีอาการร้ายแรงอะไร แต่พอหายจากป่วยไข้หายจากการเป็นหวัด ไม่นานก็กลับมาเป็นซ้ำอีก มันเป็นลักษณะนี้ค่ะ หรือไม่เช่นนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวคุณก็เป็นไปได้นะคะและในจังหวะที่ดาวพระเสาร์เล็งลัคนาราศีเกิดของคุณในครั้งนี้ ก็มีโอกาสที่จะข้องเกี่ยวกับความร้อน ฟืนไฟ หรือมีการป่วยไข้เจ็บไข้ตามโฉลกค่ะ ดังคำกลอนที่ว่า เกรงชีวามรณาให้เกรงไฟ เนื่องจากดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวธาตุไฟ มาสถิตเล็งลัคนาราศีเกิด ก็ย่อมส่งอิทธิพลความร้อน หรือแผ่รังสีความร้อนมาอย่างตัวคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณควรที่จะเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ของการป่วยไข้ไม่สบาย ต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ต้องพยายามปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์ ตามคำแนะนำของคุณหมอ ไปให้ตรงตามนัด อย่าพยายามเลื่อนนัดแต่ถ้าหากคุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่แล้ว ก็อย่าละเลยในการใส่ใจสุขภาพ อย่าละเลยในการทานอาหารและการนอนหลับพักผ่อน รวมไปถึงอย่าลืมใส่ใจสุขภาพของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณด้วยค่ะ บางทีนะคะ ตัวคุณอาจจะไม่ได้ป่วยไข้ แต่เป็นคู่ชีวิต คู่สามี คู่ภรรยาหรือลูกหลานของคุณ และนอกจากปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวัง คือสุขภาพใจ ความเครียด ความกังวล เรื่องของอารมณ์ บางทีนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์มากระทบอารมณ์ของคุณ ทำให้คุณรู้สึกเศร้า หดหู่ใจ เรื่องราวทุกข์ใจต่างๆนั้นอาจจะมาจากปัญหาด้านการงาน การเงิน หรือความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ และชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับฟืนไฟหรือเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ความร้อน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ไฟฟ้า คุณก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษนะคะ ในระยะที่ดาวพระเสาร์โคจรวิปริตโคจรผิดปกติ และอยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิด ก็อยากจะฝากเตือนให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ต้องปรับตัวทั้งด้านอารมณ์ แล้วก็ปรับตัวด้านแผนงาน ปรับตัวในการดำเนินชีวิตค่ะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องสู้ต่อ เป็นจังหวะที่คุณจะต้องเดินหน้าอยู่เสมอ แต่เป็นการเดินหน้าอย่างช้าๆ ไม่ควรที่จะรีบร้อน เพราะดาวพระเสาร์อยู่ในจังหวะที่โคจรถอยหลังหรือพักองศานั่นเอง ส่วนในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา จะส่งผลทำให้คุณและคู่รักคนรักของคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายค่ะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่อาจจะนำปัญหาเล็กๆปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาทะเลาะกันใหม่ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ ความใจร้อนของคุณและคู่จะมีมากขึ้นสูงขึ้น เมื่อก่อนนะคะ ตัวคุณเวลามีปัญหากับคนรัก ก็จะถกเถียงกันเถียงหลังชนฝาค่ะ แต่ปัจจุบันนี้เมื่อดาวพระเสาร์โคจรวิปริตถอยหลังคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้ หากคุณประพฤติตัวแบบนั้นปัญหามันจะยิ่งลุกลามและใหญ่โต สมัยจึงขอให้คุณนะคะ นิ่งๆไว้ก่อนค่ะใจเย็นๆค่ะ พยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เมื่อมีเรื่องใดมากระทบ ต้องใช้เหตุและผลให้มากที่สุด การคุยกันกับคนรักคู่รักอาจจะมีบางคำบางประโยคที่รู้สึกว่าไม่เข้าหู รู้สึกว่าไม่ชอบใจ คุณต้องอดทนให้มากนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม มีคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแบบแผนการทำงานค่ะรวมไปถึงการจัดสรรปันส่วนแบ่งผลประโยชน์แบ่งกำไร คุณก็ต้องคอยเช็คคอยตรวจสอบให้ดี ระมัดระวังการถูกคดโกง ระมัดระวังการถูกเอาเปรียบไว้ด้วยค่ะ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรวิปริตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตานี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะเป็นหนี้เป็นสิน หรือไม่เช่นนั้นนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีความ การฟ้องร้อง การขึ้นโรงขึ้นศาลต่างๆสำหรับชาวสิงห์บางคนไม่เคยเป็นหนี้ก็จะได้เป็นหนี้ในช่วงนี้ สำหรับท่านใดที่ไม่เคยป่วยหนักก็อาจจะมีเกณฑ์ป่วยในช่วงนี้ หรือบางคนไม่เคยมีคดีความมาก่อนก็อาจจะได้มีในระยะเวลานี้คำว่าในช่วงนี้มันหมายถึงตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมจนถึง 3 ตุลาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องพยายามพิจารณาและรอบคอบดำเนินชีวิตในระยะนี้ด้วยความมีสติค่ะ สำหรับสิ่งที่สมัยอยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรวิปริตโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมจนถึง 3 ตุลาคม ปี 2567 นี้นะคะนั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดรู้สึกว่าการงานไม่คืบหน้าไม่ราบรื่นก็อยากจะบอกไว้ว่ามันอาจจะเป็นอิทธิพลจากดาวพระเสาร์ที่ส่งผลต่อตัวคุณก็ได้ในจังหวะนี้คุณต้องนำเอาองค์ความรู้เก่าๆนำเอาความถนัดเก่าๆของคุณมาปรับใช้ในงานปัจจุบันหรือถ้าคุณต้องการคำปรึกษาต้องการคำแนะนำก็ให้ไปหาคำปรึกษาจากหุ้นส่วนเก่าจาก connection เก่าๆจากเพื่อนเก่าซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะก็จะให้คำแนะนำแก่ตัวคุณได้ดีเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณอาจจะนำเอาความถนัดที่คุณเคยทำได้ดีในสมัยก่อนมาปรับใช้มาปรับให้ทันยุคทันสมัยคุณลองสังเกตดูนะคะว่าในระยะนี้สินค้ามือสองสินค้าเก่าๆอาจจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นบ้านมือสองรถมือสองหรือเสื้อผ้ามือสองเป็นต้นค่ะเป็นการลดค่าใช้จ่ายบางคนอยากได้รถก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อมือหนึ่งไปซื้อมือสองตามรุ่นตามแบบที่เราอยากได้เราก็ลดจำนวนเงินลงในการที่จะเอามาใช้จ่ายในวัตถุเหล่านั้นนะคะซึ่งสมัยมองว่าก็เป็นวิธีการปรับตัวที่ดีไม่น้อยเราอยู่ในยุคที่ต้องเรียนรู้การปรับตัวนะคะเมื่อสถานการณ์มันไม่เป็นไปอย่างใจคิดเราก็ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุขและแฮปปี้ค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ